นิยามความเป็นแม่เหรอคะ มันครอบคลุมทุกอย่างบนโลกแล้วล่ะค่ะพี่ขวัญว่านะคะคนที่เป็นแม่ด้วยกันจะเข้าใจถึงความรู้สึกนี้ว่าในทุกๆจุดถ้ามันจะเป็นมิลลิเมตรของชีวิตลูกอ่ะมันอยู่ในสายตาของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะให้นิยามมันก็กว้างเท่าโลกใบนี้แหละค่ะทุกอย่างในชีวิตลูกมันก็คือชีวิตของเราและเราบางครั้งเราก็รู้สึกว่าชีวิตของเราอ่ะมันเล็กกว่าชีวิตของลูกด้วยซ้ำ จริงๆตั้งแต่ก่อนที่จะมีวิกฤตต่างๆใดๆก็ตามเนี่ยพี่ขวัญก็รู้สึกแล้วว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงมากๆของสังคมตอนที่เราเด็กๆเราไม่ได้โตมาแบบนี้ค่ะสิ่งแวดล้อมเราไม่ใช่แบบนี้เลยตอนนั้นเราก็ไม่รู้สึกว่าลูกเรากำลังจะโตมาในสังคมที่หนึ่งเราไม่สามารถใช้วิธีการที่เราถูกเลี้ยงดูมาในสมัยก่อนมาใช้กับเขาได้ด้วยความเป็นแม่คนก็คาดหวังแล้วเราจะสอนอะไรลูกแล้วเราจะบอกอะไรลูกแต่พี่ขวัญว่าสำหรับสังคมในปัจจุบันเราต้องสอนตัวเองให้ได้ก่อนเราต้องบอกตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราควรที่จะปรับเปลี่ยนความคิดวิถีชีวิตของตัวเองยังไงเมื่อเราปรับเปลี่ยนเรียนรู้ยอมรับได้แล้วเนี่ยมันถึงจะถึงจุดที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งนั้นให้ลูกได้ถ้าเราเรียนรู้ได้ดีได้เร็วแค่ไหนเราจะสามารถถ่ายทอดและสอนลูกได้ดีได้เร็วมากแค่นั้นค่ะ ถ้าอีก10ปีนี้เขาก็25เย้เรียนจบแล้ว <laughs> อีก10ปีข้างหน้า25เรียนหนังสือจบแล้วเรียนโทหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่เขาคงเริ่มต้นอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาแล้วพี่ขวัญก็จะบอกว่าปราบครับแม่บอกแล้วตั้งแต่ปราบเด็กๆเห็นปะว่ามันจริงว่าอะไรก็ตามที่ปราบต้องการอะไรก็ตามที่ปราบมี passion เกี่ยวกับมันแล้วปราบสู้ไม่ถอยปราบสำเร็จเสมอเชื่อแม่ยัง <laughs> นิยามความเป็นแม่สำหรับพี่ขวัญพี่ขวัญว่ามันก็ใหญ่เท่ากับโลกใบนี้แหละค่ะทั้งชีวิตของลูกก็คือทั้งชีวิตของเรา